สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังรับชมช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ พี่น้องครับในตอนที่ผ่านมานะครับเอ่อเราได้อยู่ในประวัติของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับที่ถึงตอนที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนั้นถูกบรรดาพี่ๆเอาไปทิ้งนะครับในบ่อนะครับแล้วก็พ่อก็พอกลับมาก็มาบอกกับพ่อว่าเนี่ยตอนนี้เอาเอ่อน้องเนี่ยโดนหมาป่ากัดตายไปแล้วนะครับกัดกินตายไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่านบียะกุบเองก็ไม่เชื่อนะครับแล้วก็พูดเปรยออกมาว่าเออเนี่ยดีนะไอหมาป่าตัวนี้มันเก่งจริงๆเลยไอสุนัขตัวเนี้ยมันเก่งจริงๆเลยมันกินน้องไปได้ทั้งคนแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้ขาดเลยเพราะว่ามันเอาเสื้อผ้า คลุกเลือดแล้วก็เอามานะครับปกติแล้วเนี่ย สัตว์ที่สัตว์ที่ดุร้ายเนี่ยนะครับมันจะต้องขย้ำเหยื่อมันจนกว่าจะตายก่อนแล้วมันถึงจะกินนะครับแต่ว่านะพี่พี่เอาเสื้อมาให้เนี่ยเสื้อยังอยู่ดีอยู่เหมือนเดิมนบียะกุบเนี่ยด้วยกับความชาญฉลาดนะครับแล้วก็มีไหวพริบเนี่ยนบียะกุบก็เลยบอกว่าแม้ไอหมาตัวนี้มันเก่งจังเลยเพราะว่ามันกินน้องเจ้าไปทั้งทั้งที่เสื้อเนี่ยไม่ได้มีรอยขาดเลยมีแต่นิดเดียวมีแต่รอยเลือดนะครับนบียะกุบบอกว่าซอบฟาซอบรุนยามีนะอ่ะยังไงก็จะอดทนจะอดทนนี่แหละซึ่งตำแหน่งนี้บรรดานักวิชาการตัฟซีรบอกว่าจริงๆแล้วนบียะกุบเนี่ยก็จะต้องบอกว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแต่ว่าอะไรมันมาเป็นหลักฐานนะครับเขาก็เอาอายะนี้เนี่ยมาเป็นหลักฐานว่านบีการที่นบียะกุบได้พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนั้นมันไม่ได้ลงในคัมภีร์อื่นๆนอกจากในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วก็คนที่กล่าวก็จะได้ คุณงามความดีต่างๆอันมากมายไม่สามารถที่จะคณานับได้เลยเพราะอัลลอฮ์อภัยโทษให้ประการที่หนึ่ง สองอัลลอฮ์ให้ความเมตตาสามอัลลอฮ์ให้ทางนำซึ่งทั้งสามอย่างเนี้ยไม่สามารถที่จะไปหาไปสะสมเอาเองได้ที่ไหนนอกจาก จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นพี่น้องครับเรื่องราวก็ดำเนินมานะครับจนกระทั่ง ว่าพอเสร็จแล้วก็กลับไปบอกนะพอกลับไปพอกลับไปบอกกับพ่อก็ทำท่าเสแสร้งร้องไห้ร้องห่มไปแหละก็เอานบียูซุฟเนี่ยนะครับเอาไปทิ้งนะครับแล้วก็พ่อก็ก็ไม่เชื่อนะครับพอต่อมาเนี่ยนะในขณะที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ว่าเพียไปทิ้งนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ก็เล่าในเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอย่างอย่างต่อเนื่องตัสตามิรุนะครับอะฮดาสุกิซอ เขาบอกว่าเรื่องราวต่างๆก็อะไรอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะอย่างต่อเนื่องเลยหลังจากที่บรรดาพี่ๆน้องๆของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้เอานบียูซุฟเนี่ยไปโยนเอาไว้นะครับในในบ่อแล้วเนี่ยนบียูซุฟก็นั่ง นะครับ นั่ง นั่งแบบไหนนั่งแบบมุนตะดิรอนเราะห์มะตัลลอฮิตะอาลานะครับนั่งแบบรอคอยในพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ไม่ไปเลยว่าร้องตะเกียกตะกายไม่ยอมไม่เอาป่านะครับนั่งเฉยๆ นั่งรอในพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะฟัด วะฟัรรจาฮูอา ฮัตตามัรรัชมัชมูอะตุนมินัลมุซาฟิรีนแล้วก็ในที่สุดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงให้ทางออกกับนบียูซุฟนะจนกระทั่งมีกลุ่มหนึ่งจากบรรดาผู้ที่เดินทางนั้นเดินทางผ่านมาผู้ที่อพยพไปเดินทางผ่านมาเสร็จแล้วไอ้พวกที่เดินทางเนี่ยต้องการจะเอาน้ำนะครับอยากจะได้น้ำพอเห็นบ่อน้ำก็โยนกระป๋องลงไปในบ่อโดยที่กระป๋องนั้นมีเชือกอะไรผูกโยนลงไปในบ่อนะครับ ฟาอัลกูดัลวะฮุมนะฟิลบิริโยนกระป๋องลงไปในบ่อเพื่อที่จะอะไรเอาน้ำขึ้นมาดื่มแต่ว่าในขณะที่ดึงสาวเอาน้ำขึ้นมานั้นนะครับคอรจาละฮุมยูซุฟนะนบียูซุฟเกาะเชือกขึ้นมากับกระป๋องติดมาด้วยเห็นไหมครับอ่า อ่าฟัสตาบชารรรจุลุอัลลซีราฮูไอ้คนที่สาวขึ้นมาก็ตะโกนโวกเวกเลยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยมีเด็กมีเด็กแม่มีเด็กขึ้นมาน่ารักด้วยติดน้ำติดกระป๋องน้ำของพวกเราขึ้นมาไอ้ว่าบอกข่าวดีกับคนที่ไปกับกองคาราวานนั้นนะครับบอกอะไรประกาศลั่นเลยบอกว่ามาแล้วมาแล้วนี่มีเด็กมาด้วยอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ว่าอะไรพวกนี้บอกว่ายาบุชรอฮาซากุลามุนโอ้ยอันนี้จาเอ๋ยนี่มันเป็นข่าวดีเหลือเกินนี่อะไรมันเป็นเด็กที่กำลังน่ารักเลยนะอ่าแล้วก็อะไรพวกนี้ก็เอามาดูมาเอามาดูเลยว่านี่มันเป็นอะไรเป็นสินค้าของเราเลยนี่เป็นสินค้าตัวท็อปเลยถ้าใครเห็นเนี่ยถ้าจะไปขายเนี่ยนะสินค้าแบบนี้ใครเห็นก็ต้องเอานบียูซุฟกำลังอะไรน่ารักหน้าตากำลังน่ารักเลยนะครับพวกนี้ก็บอกอะไรเพราะว่าพวกนี้เป็นกองคาราวานในกองคาราวานของพ่อค้าเจออะไรไปกลางทางเก็บอะไรได้เอาขายหมดแหละนะครับ เจอต้นไม้เอาต้นไม้เจอสัตว์ก็เอาสัตว์เจอหนังสัตว์เก็บเก็บหมดนะครับเอาไปอะไร เดินทางผ่านไปจะไปหาไปไปวางไปทำตลาดการค้านะครับไปเจอนบียูซุฟก็อะไรคุยกันลั่นเลยว่าโอ้นี่ข่าวดีแล้วแม่พวกเราโชคดีเหลือเกินวันนี้ได้สินค้าตัวท็อปมาเลยเดี๋ยวได้เอาไปขายกันนะครับอ้าวเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้นะว่าพวกนี้บอกยาบุชรอฮาซากุลามุนนะนี่โอ้นี่ข่าวดีข่าวดีนะนี่เด็กเดี๋ยวเราได้เอาไปขายกันแล้วนะครับแล้วก็ในที่เสร็จในที่สุดนะครับพวกเขาก็มองเห็นว่าอะไรนี่มันเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นได้ครอบครองเอาไว้เขาจะไปทำอะไรก็ได้นะจะเอาไปเลี้ยงก็ได้จะเอาไปขายก็ได้ได้หมดเลยนะครับอันนะฮุมยัมตะลิกูนะฮูนะและในขณะนั้นนะครับบรรดาพี่น้องของนบียูซุฟก็รู้ว่าจริงๆแล้วก็มีมนุษย์มีผู้คนกลุ่มหนึ่งผ่านมาแล้วก็มามาเอานบียูซุฟไปก็ลองลองตามไปสืบไปไปดูแล้วก็ในที่สุดก็อะไรได้ความอย่างชัดเจนเลยว่าเด็กคนนั้นน่ะนะที่เขาเอาไปเนี่ยคืออะไรอ่าก็คืออะไรอ่าพี่ชายก็คือนบีน้องชายก็คือนบียูซุฟนั่นเองนะครับฟาชารูฮุมินฮุมนะบีอ่า บีบีบีอะไรบีบิดอิดารอฮิมะนะแล้วก็พวกเขาก็เอาไปไปซื้อนะ อ่าไปไปไปบอกไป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 บอกทำท่าทำทางว่า อ่าเนี่ยมันเป็นอะไร นี่มันเป็นน้องของข้าเป็นคนของข้านะอ่าไอ้มาตามไปจนกระทั่งชัดเจนแล้วก็ไปบอกแล้วก็จะทำท่าว่าจะเอาเอาเด็กคนนี้กลับไปแต่ที่สุดเป็นไงฟาชารูฮูมินฮุม พี่น้องเห็นไหมครับ เอาไปทิ้งเอาไปปล่อยแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยแล้วปล่อยเลยแล้วก็ไปดูเห็นไหม อ่าเปล่า กลับไปดูว่ามีคนเอาไปพอมีคนเอาไปตามไปแล้วก็ทำท่าว่าจะไปเอากลับมาแต่ว่าเอ่อทำยังไงอ่ะจะเอากลับมาก็ ถ้าแกอยากได้เอาไปซื้อเอาไปขายไปอีกชั้นนึงเห็นไหมครับ ดูทำกัน ขายอะไรขายนบียูซุฟไปให้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้ให้ให้ดิรฮัมไปแล้วก็ขายให้กับกลุ่มพวกนั้นไปนะครับซุมมาบาอูฮูลีรอยุลินมิมมัสหลังจากนั้นไอกองคาราวานนี้ที่ได้นบียูซุฟไปซื้อไปจากพี่พี่น้องๆไปแล้วเนี่ยก็เอาไปขายให้กับคนคนหนึ่งที่อะไรเป็นคนที่อยู่ที่มัสนะเมืองเมืองหนึ่งหรืออียิปต์จะแปลเป็นเมืองหรือเป็นอียิปต์ก็ได้นะครับวะกอดกานาวาซีรอนฟีฮาซึ่งคนคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนอะไรเป็นคนที่มีเกียรติเป็นวาซีรนะเป็นผู้นำเป็นหรือว่าเป็นรัฐมนตรีเลยที่อยู่ในอียิปต์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวแล้วก็ได้เล่าถึงลักษณะนะครับของ ตอนนี้เอาไว้ในขณะที่ ในขณะที่อะไร รัฐมนตรีคนนี้เนี่ย ได้นบียูซุฟเอากลับไปบ้านนะครับซื้อไปเห็นแล้วยูซุฟมันน่ารักดีนี่ก็ซื้อไปแล้วก็อะไรพากลับไปบ้านนะครับพากลับไปบ้านนะแล้วก็อัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าอะไรวะกอลัลลซีอิชตารอฮุมิมมัสรอและผู้ที่ได้ซื้อนบียูซุฟไปนะอ่า ซื้อไปที่อะไรที่ผู้ที่ซื้อนั่นคน อียิปต์นะชาวอียิปต์คนอียิปต์เนี่ยลิมรอตีฮีนะเอาไปซื้อแล้วไปให้ใครอ่ะเอาไปให้กับภรรยาก็คือท่านหญิงสุไลเคาะนี่แหละนะครับเอานบียูซุฟไปไปให้ พอไปถึงแล้วก็ไปบอกกับภรรยาของตัวเองว่าอักริมีมัสวาหูนี่เธอจะต้องให้เกียรตินะเธอจะต้องทำให้เด็กคนนี้เนี่ยอะไรดูดีมีฐานะนะอักริมีมัสวาหูก็คืออะไรทำให้ที่พำนักของเขา ให้ตำแหน่งของเขาให้ที่พำนักเขาในแบบมีเกียรติเลยนะเลี้ยงดูให้ดีหมายถึงเลี้ยงดูให้ดีให้เขาสมฐานะเลยนะให้เป็นลูกของเราอาซาอายัมฟานาเอานัตตะคีละฮูวะลาดาอัลลอฮ์เล่าเอาไว้ว่ารัฐมนตรีคนนี้ก็เอาไปบอกกับเมียว่าเลี้ยงดูให้ดีเลยนะทำให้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 น่ารักให้สมฐานะเลยเพราะอาซาอายัมฟานาบางทีเขาอาจจะให้ประโยชน์กับเราก็ได้นะเอานัตตะคีละฮูวะลาดาหรือเราก็จะได้เอาเขานั่นเป็นอะไรเป็นลูกของเรานะเพราะเรายังยังไม่มีลูกนะครับอ้าวโดยกับดังกล่าวนี้เองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงโปรดประทานรอห์มัตประทานความเมตตาให้นะครับให้อะไรให้เขานั้นให้นบียูซุฟเป็นคนที่อะไรมี ความน่ารักน่าสงสารให้กับนบียูซุฟนะครับแล้วก็สองคนนี้ก็รักนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับแล้วก็ท่านนบียูซุฟก็ได้ที่พำนักได้ที่อยู่ที่กินที่มีความมั่นคง แทนที่จะไประหกระเหินเดินป่าไปไหนรอดชีวิตตะเกียกตะกายขึ้นมาแล้วเนี่ยไปไหนไม่รู้หัวนอนปลายเท้าพี่น้องเห็นอัลลอฮ์จัดไหม นะครับนี่เป็นสุนันเป็นแนวทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดนะนะครับอ่าแทนที่จะไปถ้าไปสัพเพเหระนบียูซุฟจะต้องลำบากขนาดไหนพี่น้องลองนึกดิเนี่ยเล็กๆน่ารักขนาดนี้เนี่ย นะถ้าไปไม่มีใครมาเจอตะเกียกตะกายจนกระทั่งหลุดรอดพ้นไปเนี่ยนะครับก็อาจจะไปเจออะไรอ่ะไปด้วยกับตัวเองไปด้วยกับตามลำพังนะไปเจอสิงสาราสัตว์ไปเจอโจรป่าไปเจอใครที่จะทำร้ายก็ได้แต่ดูอัลลอฮ์จัดเป็นไงกองคาราวานผ่านมา <laughs> ช่วยให้ขึ้นจากบ่อ ช่วยขึ้นจากบ่อเอาไปขายไปเจอไปขายแทนที่ใครจะไปซื้อใครจะไปขายเห็นไหมอ่าคนที่จะซื้อน่ะเห็นไหมครับใครจะซื้อให้คนที่มีเกียรติของอียิปต์เนี่ยนะครับซื้อนบียูซุฟไป แล้วก็เอาไปเลี้ยงดูไว้ในบ้าน เห็นไหมครับนี่คือชีวิตที่พลิกผัน เห็นไหม นี่คือชีวิตที่พลิกผันถ้าหากอยู่กับนบียะกุบก็ก็ก็อยู่ตามกันตามตามอัตภาพลูกก็เยอะไอ้มากก็อยู่ไปทำมาหากินเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอะไรกันไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยดูอัลลอฮ์จัดเห็นไหมครับไปอยู่ได้มีที่พำนักที่มีความมั่นคงแล้วก็ไปเจริญวัยไปเติบโตอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างสุขสบาย อยู่ในบ้านของรัฐมนตรีอียิปต์เห็นไหมครับอ้าวนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดเป็นแนวทางที่อัลลอฮ์ได้วางกำหนดให้วิถีของนบียูซุฟเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับ อพออยู่ในบ้านของรัฐมนตรีนะครับคนนี้นะครับเป็นถึงผู้ว่าราชการผู้ยิ่งใหญ่ในผืนแผ่นดินอียิปต์เนี่ยนะครับ นบียูซุฟก็อะไรเจริญวัยเติบโตขึ้นมานะ ตายโตขึ้นมาอยู่ในบ้าน ของ รัฐมนตรีผู้นี้แล้วก็ภรรยาของรัฐมนตรีผู้นี้นะครับหรือว่าขุนนางนะครับแต่แปลรัฐมนตรีก็ในยุคนั้นนะครับแปลว่าขุนนางไปก่อนแล้วกันเพราะวะซีรเนี่ยถ้าแปลภาษาอาหรับก็คือ รัฐมนตรีนะครับว่าก็อะไรเจริญวัยเติบโตมาอยู่ในบ้านของขุนนางผู้นี้นะครับท่ามกลางอะไรสามีภรรยาอยู่กันนะครับแต่ในขณะเดียวกันที่นบียูซุฟนี่พอเวลายิ่งโตนี่มันยิ่งฉายแววว่าหล่อเห็นไหมครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าเอาไว้นะว่าความหล่อของนบียูซุฟเนี่ยคือหล่อแบบ ในโลกทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เนี่ยเอามารวมกันในส่วนเดียวของนบียูซุฟพี่น้องนึกเอาก็แล้วกันว่าหล่อบาดตาบาดใจขนาดไหนเดี๋ยวพอถึงตอนนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ้าวทีนี้ทำไงอ่ะ พอเริ่มโตเป็นหนุ่มแตกหนุ่มเนื้อหนุ่มขึ้นมาเนี่ยภรรยาของนบียูของของขุนนางผู้นี้เนี่ยก็มองเห็นถึงความอะไรความหล่อของนบียูซุฟนะครับนางก็ต้องการในการที่จะให้นบียูซุฟเนี่ยนะตกไปอยู่ในความอะไรในความหลงในความ รักของนางที่นางหลงรักนบียูซุฟนะครับต้องการที่จะเอาให้กับตัวเองนะครับก็พยายามวางแผนต่างๆนะทำขั้นตอนต่างๆพี่น้องครับภาษาไทยเนี่ยนะครับสำนวนไทยบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงช้างเนี่ยก็คือต้องอะไรเลี้ยงช้างเนี่ยต้องขี่ช้างนะแล้วก็ เลี้ยงช้างอย่ากินขี้ช้างเขาบอกอันนี้สำนวนภาษาไทยนะครับเช่นเดียวกันในในอาหรับเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกันท่านหญิงสุไลเคาะคนนี้ก็คือแม่ไหนๆเลี้ยงมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องได้ประโยชน์สำนวนไทยที่บอกว่าเลี้ยงช้างต้องขี่ช้างก็คือว่าเลี้ยงมาเราก็ต้องได้ประโยชน์จากมันสิช้างต้องใช้งานมันต้องทำประโยชน์อะไรกับมันแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เข้าทำนองอย่างนี้แหละท่านหญิงสุไลเคาะก็เลี้ยงนบียูซุฟมาจนกระทั่งโตมันจะใช้งานได้แล้วนี่เป็นหนุ่มแล้วเนี่ยก็แล้วก็มันไม่ใช่พอโตขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่หน้าตาแบบ แบบอะไรล่ะไม่ไม่หล่อหน้าตาไอ้นั่นนี่แต่ว่าอะไรยิ่งหล่อยิ่งงามนะครับอ่าก็ทำยังไงได้ล่ะอดใจไม่ได้ที่จะจะรักเนี่ยด้วยกับความงามของนบียูซุฟก็พยายามวางแผนทุกอย่างเลยแต่ว่าเป็นไงนบียูซุฟนั้นคิดถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวัยหนุ่มนะวัยที่กำลัง ฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่านก็ตามแต่ว่าอะไรด้วยกับความความ ความเป็นเขาเรียกความความที่มีความยำเกรงเนี่ยนะครับฟิตเราะห์ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เพราะตัวเองในในความความดีในการที่อัลลอฮฺปกป้องเอาไว้ที่ใจเป็นนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนบียูซุฟก็รำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอะไรวะตะซักรุฟัดลัลอาซีดอะลัยฮิสำคัญก็คืออะไรคิดถึงว่าบุญคุณของเอ่อขุนนางผู้นี้ที่มีต่อตัวเอง จะทำอย่างนี้ได้ยังไงเห็นไหมครับอย่าไปอยู่กินบนเรือนแล้วก็จะไปขี้ใส่หลังคานะครับนี่ทำแบบนี้เนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆไม่ใช่ขี้ใส่หลังคาเลยขี้ใส่หัวเขาเลยเห็นไหมครับเขาเสร็จซื้อเอามาแล้วก็เอามาเลี้ยงเอามาดูไว้อย่างดีพอเสร็จแล้วสามีเขาไม่อยู่เห็นไหมอ่าผู้หญิงมาให้ท่าให้ทางทำอย่างนู้นอย่างนี้นบียูซุฟคิดถึงอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญก็คือกลัวนะกลัวอะไรคำรำลึกนึกถึงถึงความประเสริฐความดีที่ว่าเขาเก็บเอาตัวเองเนี่ยมาเลี้ยงเอามาดูเอาไว้เนี่ยจะทำอย่างนี้ได้ยังไงกินบนเรือนแล้วก็จะไปขี้ใส่หัวเขากินบนเรือนแล้วจะไปขี้ใส่หลังคาได้ไงนี้สำนวนภาษาไทยนะครับอ่าแต่ก็ไม่ถามว่าก็ล่ะนบียูซุฟพอนึกถึงได้เนี่ยนี่มาชะไม้ชายตามาแตะมาโน่นมานี่ก็คือจริตมารยาของผู้หญิงอะนะครับในการที่ว่าจะหลอกให้นบียูซุฟเนี่ยมาตกในในอะไรทำสิ่งที่ไม่ดีระหว่างตัวของเขาเนี่ยนะครับทำอย่างงู้นทำอย่างนี้นบียูซุฟบอกว่าไงมาอาซัลลอฮี ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะฮูร็อบบีอะฮซะนะมัสวายะนะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะโอ้ฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยขุนนางคนนี้นะนะร็อบบีก็คือว่าไม่ใช่ว่าเป็นพระเจ้าของฉันอย่างนั้นนะแปลว่าแปลว่าผู้ที่เอามาเลี้ยงดูร็อบบาอยู่ร็อบบีเนี่ยนะครับอ่าเป็นเป็นเหมือนกับเป็นผู้ที่ให้ชีวิตใหม่เลยแหละนะครับจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยจะเป็นยังไงนะอยู่ในบ่ออยู่แบบนั้นแต่แต่เกียกตะกายขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จะไปกับกองคาราวานเนี่ยเขาจะไปทำอะไรจะไปทำงานจะไปอะไรยังไงก็ไม่ได้แต่ว่าเนี่ยคนคนนี้ขุนนางคนนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นผู้ที่อะไรเป็นเป็นพระเจ้าที่ให้ชีวิตใหม่เลยเนี่ยอะฮซะนะมัสวายะนะครับแล้วก็ให้อะไรให้ที่พำนักที่ดีที่สุดเนี่ยอินนะฮูลายุฟลิฮุดฎอลิมู นและนบียูซุฟก็บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราไปทำอธรรมแบบนี้ไปทำชั่วโต้ตอบสิ่งที่เขาดีกับเราเขาชุบชีวิตเขาชุบเลี้ยงเรามาแบบนี้เนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกว่าอินนะฮูลายุฟลิฮุซซอลิมูนถ้าทำอย่างเงี้ยนะไม่ได้ดีหรอกนบียูซุฟคิดได้พี่น้องเห็นไหมครับถ้าไม่ใช่เป็นนบีนี่คิดคิดไม่ได้หรอกนะอ่านะครับบอกว่าอะไรอินนะฮูลายุฟลิฮุซซอลิมูนนบียูซุฟบอกว่าแท้ที่จริงแล้วคนที่อาธรรมคนที่ซอเลมคนที่หักหลังคนเนี่ยเป็นยังไงไม่มีวันที่จะได้ดิบได้ดีได้รับชัยชนะหรอกนะครับอ่าและแน่นอนนะครับนบียูซุฟก็ ทำยังไงล่ะทำยังไงนะครับในการที่จะ หนีเล่ห์เหลี่ยมของ ท่านหญิงซุไลคอเนี่ยนะครับว่ายังไงก็ทำไม่ได้อะทำไม่ได้ยืนหยัดเลยหนึ่งกลัวอัลลอฮ์สองเขาเป็นคนดีเขาชุบเลี้ยงเรามาเนี่ยเราจะทำความชั่วตอบแทนเขาอย่างนี้เนี่ยไม่ได้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอะไรเราจะไปตอบแทนความดีโดยกับการทำความชั่วแบบนี้เนี่ยไม่เจริญไม่เจริญนะครับพี่น้องครับ ต่อไปนะฉากต่อไปที่อัลลอฮ์จะเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยว่านบียูซุฟนี่จะรอดพ้นจากเล่ห์เหลี่ยมของพระนางสุไลเคาะไหมและก็จะหลุดพ้นไปอย่างไรพี่น้องต้องติดตามในตอนต่อไปวันนี้คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม